สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นวันนั้นของเดือนเนาะ ก็วันนี้นะคะมาชงกาแฟ วันไหนที่ไม่ได้ออกกำลังกายก็ต้องกินเหมือนเดิมนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นสารอาหารที่เราต้องได้รับนะคะ มันเป็นอาหารเสริมเนาะ เราก็กินแล้วเราก็ไปกินอาหารให้ครบห้าหมู่ ชงไปแล้วหนึ่งซอง วันนี้ชงสองซอง <laughs> สามีจะกินด้วย การดูแลตัวเองนะคะ การดูแลสุขภาพ การรักสุขภาพนะคะทุกคน เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เป็นเรื่องสำคัญเนาะ เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เราควรทำนะคะ เราควรทำเนาะ อยากให้ทำกันทุกคนนั่นแหละ <laughs> เป็นไปได้อยากให้ทำกันทุกคนนะคะ หันมารักตัวเองนะคะ หันมารักสุขภาพเนาะ นี่ ชงสองแก้วเลย ของปุ๋ยใส่น้ำเยอะหน่อย แต่ของแฟนใส่น้ำน้อยเดียว กาแฟคุณแม่โทรมานะคะทุกคน โทรมาเวลาปุ๋ยไลฟ์สดตลอดเลยคุณแม่เนี่ย <laughs> เออ ฮัลโหล เห็นโทรมา โทรมาหยัง
ได้เดียวออกไปละ
ถุยโทรไปบ่มีคนรับสาย บักหลาอยู่นำอีแม่บ่
เออ มันได้ มันนอนหลับหลับ มันได้ยินเสียงแม่แหล่ มันตื่นเลยมื้อเช้า
เออ
ที่แรกบอกว่ามันตื่นแล้ว บอกว่ามันตื่นแล้ว เสียงแม่แหล่ ลุกแล่นออกมา อันนี้ว่าสิมาตามหาหมอ มันบอกว่าเลยว่า ตามไปเลย ตามไปเลย จะไปวัดแม่
เออ จะไปวัดป่าพุ้นบ่
มันไล่แม่กับตามาว่า ไปเลย ไปเลย ไปเลย
เออ ซ้ำ
ไปเลยนะ หาหมอไปเลย
เออ ซ้ำนี่ละสั่นแม่ แค่นี้ละ แค่นี้ละ บอกรักตัวเองในสิ่งนี้ก็คือนี่ไง กินคอลลาเจนด้วยนะคะทุกคน เราจะชงมันในน้ำเย็น ว้าว น่ากินจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มากันนะคะ บอกรักตัวเองนะคะทุกคน กาแฟ คอลลาเจน โปรตีน แล้วก็พลัสนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้นะคะ ปุ๋ยจะไม่ได้ออกกำลังกายนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นวันนั้นของเดือนมันเพลียๆนะคะ ทุกคนมันยังไม่หายเนาะ ก็ แค่เดินไปเดินมาก็ พอแล้วนะคะ ออกกำลังกาย สวัสดีค่ะ น้องใบตอง สวัสดีจ้า วันนี้ก็มากิน โปรตีนกาแฟ กำลังทานจ้า เนาะ มันคืออาหารเช้านะคะทุกคน เป็นมื้อสำคัญนะคะ ถ้าเรากินอาหารเสริมที่มีประโยชน์เข้าไปนะคะทุกคน มันก็จะสามารถที่จะ คือมันดูดซึมไปใช้ในร่างกายนะคะทุกคน ที่บอกว่ามื้อสำคัญก็คือเรากินอะไรเข้าไปร่างกายแล้วก็จะได้รับแบบนั้นนะคะทุกคน แล้วถ้าตอนเย็นเรากินอะไรเข้าไปมันก็ไม่รับนะคะ เพราะว่ามันทำที่มันรับเข้าไป มันไม่ได้เอาไปใช้ ก็คือมันเอาไปสะสม ที่บอกว่าตอนเย็นมันไม่มีประโยชน์ ก็คือมันจะเอาไปสะสมเนาะ อย่างเรากินไขมันกินหมูกระทงกระทะ ถ้าเราไม่มีวิธีการเอาออกเงี้ย มันก็จะสะสมทำให้เราอ้วนสะสมนะคะ บอกเกิดของการอ้วนสะสมเนาะ เดี๋ยวเรากินก่อนแล้วค่อย เมาส์ <laughs> กินโปรตีนนะต้องกินน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่าโปรตีนตัวนี้นะคะ มัน เขาทำให้เป็นโมเลกุลเล็กๆเนาะแล้วก็สามารถ ร่างกายสามารถดูดซึมเข้าไปใช้ได้เลยร่างกายเรานะคะสำคัญที่สุดก็คือน้ำเวลาดูดซึมแล้วมันก็จะเบิร์นขับไขมันออกมาเนาะขับออกทางเหงื่อแล้ว สิ่งที่ขาดก็คือน้ำทำไมถึงให้กินน้ำนะคะก็คือสิ่งที่ขาดก็คือน้ำเพราะว่ามันขับออกทางเหงื่อเหมือนเขาให้กินน้ำเยอะๆเพื่อที่จะเอาไปหล่อเลี้ยงร่างกายนะคะหล่อเลี้ยงสิ่งต่างๆที่อยู่ในร่างกายเราเนาะก็คือน้ำนะคะพยายามกินน้ำให้ครบ3ลิตรก็คือ2ขวดนี้นะคะต่อวันเนาะทำให้ได้นะคะแค่2ขวดนี้เองเมื่อก่อนนะคะปุ๋ยเป็นคนกินน้ำ น้อยมาก น้อยจริงๆจนคุณหมอบอกว่าให้ดื่มน้ำมากๆนะคะก็ไม่เคยฟังทุกคนก็เพราะว่าดื้อรั้นนะคะไม่ชอบกินน้ำเยอะ เป็นมาแต่ไหนแต่ไรแต่พอมารู้จักผลิตภัณฑ์นี้นะคะแล้วก็มันก็จะมีความรู้เนาะเราก็จะรู้จักนั่นนู่นนี่หลายอย่างนะคะว่าวิธีการดูแลตัวเองดูแลสุขภาพทำยังไงนะคะคุณหมอก็ออกมาเล่า ออกมาแนะนำนะคะในทุกๆวันพฤหัสเนาะตอน 4:30 นเนาะเราก็จะไปติดตามนะคะเพราะว่าเราเป็นคนรักสุขภาพเราเป็นคน สนใจเรื่องนี้นะคะเราเคยทำงานอยู่กับคุณหมอ เราก็คือแบบ การดูแลสุขภาพสำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพร่างกายเรานะคะ สุขภาพร่างกายเราเสื่อมโทรมเราหาเงินไม่ได้นะคะทุกคน หอมมากอร่อยแล้วคนที่อยู่ข้างหลังเราล่ะ เราจะดูแลเขายังไงนะคะหรือว่าจะให้เขามาดูแลเราเหรอเพราะว่าเขาเลี้ยงพ่อแม่เราเขาเลี้ยงเราจนโตแล้วนะคะเราก็จะต้องไปดูแลเขาเนาะร่างกายเพราะฉะนั้นแล้วร่างกายและสุขภาพเราก็ต้องแข็งแรงด้วยหาเงินส่งเงินไปให้เขาอะไรประมาณนี้เนาะดูแลเขาแล้วก็ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เขาเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ไปดูแลเขาไม่ใช่ว่าจะให้เขามาดูแลเราถูกไหมคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนการดูแลสุขภาพเนาะคือ มอบสิ่งนี้ให้ตัวเองทุกเช้าเพราะว่าอาหารเช้าเป็นมื้อสำคัญนะคะทุกคนเราควร กิน สิ่งดีๆเข้าไปในตอนเช้านะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันดีนะคะพยายามกินอาหารกินทุกอย่างให้ครบ5หมู่นะคะ มันจะทำให้เรา ได้รับสารอาหารเต็มที่แล้วก็สุขภาพดีจิตใจดีนะคะอารมณ์ดีทุกอย่างดีไปหมดนะคะ ก็ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนะคะมาดูแลสุขภาพเหมือนปุ๋ยเลย อร่อยมากมันร้อน กินคอลลาเจนทำไมถึงกินคอลลาเจนเนาะ มันจะหายปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดแอวนะ ทุกคน ก็กลัวแพ้เหมือนกันเนาะแรกๆ เป็นแม่หลังคลอดนะคะ เคยได้ยินคือเรื่องการผิดสำแดงไหม เคยได้ยินไหม การผิดสำแดงค่ะทุกคน ก็มันเป็นปลาทะเลเนาะ ปลาทะเลน้ำลึก แล้วก็กลัวแหละ เพราะว่าปลาแซลมอนไปกินไม่ได้นะคะทุกคน ปลาแซลมอนไปกินไม่ได้ ปุ๋ยก็เลยกลัวเรื่องนี้ แต่ ที่ไหนได้นะคะ ไม่เป็นอะไรนะคะ <laughs> ไม่เป็นอะไรเลย ก็ดีนะคะ สุขภาพดีแข็งแรงดีนะคะ กินเข้าไปก็ไม่เป็นอะไร ก็ดีต่อสุขภาพเราแหละเนาะ หมดไปแล้ว1ซอง รู้สึกว่าตัวเองขาวขึ้นอะ ปุ๋ยจะไปแล้วนะ ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะทุกคน แต่ต้องดูแลตัวเองกินทุกวันนะคะ กินทุกเช้าเนาะ เจอกันในไลฟ์หน้าแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ